สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆซุผู้ซุคน
สวัสดีครับ
มื้อนี้ก็มากินข้าวนำพ่อใหญ่อ้วนคือเก่าจ้ะพ่อใหญ่อ้วนกำลังเลิกงาน โอ้เสียงหมาเห่าก็ได้อั่นต้มพะโล้นะจ้ะพะโล้หมูสามชั้นเฮ็ดเองเด้จ้ะแล้วก็อิหยังเนี่ยผัด
มะระ
ผัดมะระใส่ไข่นะจ้ะ
ของมัก
ของมักพ่อใหญ่อ้วนไก่ทอดนี่ซื้อเอาเนาะจ้ะเนาะแซ่บๆนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อจ้ะแซ่บบ่อ้าย
อร่อยนะวันนี้ผมมีน้ำสมุนไพรครับ
งดบ่
ดีไปทำงานอีก
ป๊าดสิบ่หนาวคักติ
ต้องต้องขยันนะโบนัสใกล้ออก
<laughs> โตโตโตภูมิใจแรงผัวขยัน อร่อยบ่
ครับผม
กินหลายๆเฮ็ดเองเด้อจ้ะพี่น้องกับข้าวมื้อนี้ช่องพากินพาแอ่วก็จั่งซี้ล่ะจ้ะเฮ็ดเฮ็ดแหน่ซื้อแหน่แต่ส่วนส่วนมากสิเฮ็ดเองดีกว่าเนาะอ้วนเนาะถูกปาก
ทำกินเองดีกว่าสะอาดเลย
คัน คันมื้อใดทันรสกับข้าวเนาะจ้ะเนาะมื้อนี้ไปไสมาแหน่จ้ะสัมภาษณ์แหน่
ไม่ไป
หายหมดมื้อ
ไประยองกับบ้านฉางมา
อ๋อรถหลายบ่
โอ้มันแรงรถติดขนาดเลยกว่าจะมาถึงได้
มาถึงบริษัทจักโมง
หกโมงกว่ามั้ง
อืม
เดี๋ยวก็ไปอีกไปไหนวะไปพระรามสี่
สู้ๆนะคะ
พระรามสี่สุขาภิบาลหนึ่งแล้วก็บางกะปิ
ลายตาบ่พี่น้องมันกับข้าวพ่อใหญ่อ้วนค่ะซูมซูมให้เบิ่งเออโดนโดนเฮ็ดกินเที่ยพี่น้องไข่พะโล้นี่บ่ค่อยเฮ็ดดู๋ดอก เป็นหยังค่อยเฮ็ดรู้บ่อ้ายต้องซื้อไข่มาน่ะ มันแบบว่ามันเป็นเหมือนไข่เก่าอะตอนจะทอดอะมันเป็นแบบ มันเป็นจั่งใดบอกบ่ถูกอะมันกินบ่ทันเนาะเราซื้อมาหลายไงก็เลยต้มเฮ็ดไข่พะโล้เนาะจ้ะเนาะเสียดายซื้อมาหลายก็กินบ่ทันก็เลยเอามาเฮ็ดแบบนี้กินเออมันก็ชวนกินไปหน่อยหนึ่งเมนูไข่ไข่พะโล้แล้วก็ผัดไข่มะระเนาะจ้ะ
เผ็ด
กินบักพริกเนาะมันก็เผ็ดตั่วบ่เอิ้นพี่เอิ้นน้องมากินนำนะ
เดี๋ยวเขาเผ็ดมาได้อู้มาได้จะเผ็ดหรอ
<laughs> พ่อใหญ่อ้วน โอ้มื้อนี้เพิ่นงดน้ำสมุนไพรเด้อพี่น้อง เป็นการเป็นงานอีกมื้อหนึ่ง
กินมาได้ครับเขาบริษัทต้องเข้มงวด
เป่าแอลกอฮอล์เด้อ
มาเด้อครับมากินข้าวด้วยกัน
เอิ้นอีหลีบ่
ได้กัน บ่มีเพื่อนกิน
พี่น้องตอบคอมเมนต์ช้าหยังแหน่ก็อย่าว่าเด้อจ้าช่วงช่วงนี้งานงานมันเร่งเนาะจ้ะเนาะ บางเที่ยก็ไปต่างจังหวัดไปนั่นไปนี่แหน่ กลับมาฮอดห้องสิพยายามตอบให้หมดซุคนเนาะจ้ะเนาะ
สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมก็ขอตัวกินข้าวกันเด้อครับ
กินเลย แซ่บๆ กินให้มันเป็นตาแซ่บแหน่ <laughs> อืม ปกปกติพี่น้องสิเห็นแต่พ่อใหญ่อ้วนกินน้ำสมุนไพรนะมื้อนี้อยากโชว์พ่อใหญ่อ้วนกินข้าว <laughs>
หมู
ไก่ทอดนี่แม่นหยังนะจ๊ะ เพื่อห่อไปเฮ็ดงาน เวลาไปเฮ็ดงานไปแบบ บางเที่ยมันดึกเนาะจ้ะเนาะบ่มีหม้องซื้อซี้เราก็ห่อไปกินนำมันก็ ง่าย บางเที่ยไปฮอดมันดึกเนาะอ้วนเนาะ มันบ่มีหม้องซื้อซี้ห่อข้าวไปกินนำมันก็สะดวกสบาย ถ้าเป็นยามมื้อวันก็มันก็บ่อึดหม้องซื้อเนาะจ้ะเนาะ ช่วงนี้ก็โควิดคือว่าแหละหาอยู่ ดึกดึกดื่นดื่นก็หาแนวกินยากบางเที่ยเขาปิดเร็ว แซ่บบ่ อืม ก้มหน้าก้มตากิน กินไข่ด้วยดิ
กินแล้ว
เหรอ
นี่ไงไข่นี่ไง
อืม มื้อนี้รู้สึกว่าจะบ่คล่องพี่น้อง บ่มีน้ำสมุนไพรเป็นง่องๆแง่งๆ มันเป็นง่องๆแง่งๆ <laughs> พ่อใหญ่อ้วน แซ่บๆนำพ่อใหญ่อ้วนเด้อจ้าเด้อ ผู้ใดมีกับข้าว ก็มากินพร้อมกันเด้อจ้าเด้อ ได้หยังกิน บ่ได้ไปหาพี่น้องเลย เดี๋ยวจักหน่อยสิไปหาอยู่ แต่ว่ามีเวลา คิดฮอดซุผู้ซุคนเด้อจ้าเด้อ ติดตามกันเบิ่ง เดี๋ยวพากินพาแอ่วมีเวลาก็สิเข้าไปเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ ก็สิช้าแหน่หยังแหน่ก็ค่อยค่อยไปเนาะจ้ะเนาะ
เดี๋ยวจะไปหาถึงบันไดบ้านนะครับ <laughs>
<laughs> ฟังเบิ่งพี่น้อง จ้า สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ แซ่บๆนำกัน
สวัสดีครับ